สวัสดีครับผมออกัสวชิรวิชญ์นะครับรับบทเป็นหมอประลำในเรื่องแม่ครัวคนใหม่ครับ
สวัสดีค่ะน้ำฟ้าธัญพัฒน์ค่ะ รับบทเป็นล้อมดาวแล้วก็ไฝดำค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ในรายการ
Q&A
ครับ Yes No Question ครับ
คำถามเลยจ้า
ที่บ้านมีลูก3คนซึ่งอยากจะให้เป็นออ่างหมดเลยแล้วก็เกิดเดือนออกัสด้วยวันที่31สิงหาออกัสครับมีพี่ชายคนโตพี่อาร์มคนกลางพี่ไอซ์แล้วก็ออกัส
อ๋อสามคนเหรอเพิ่งรู้ <laughs> แอบดู จริงๆชอบสีขาวสีดำมากกว่าค่ะ ชอบ basic แล้วก็ชอบสีม่วง ถ้าสมมติว่าเป็นสีแบบที่สดใสสดใส แต่ว่าชื่อน้ำฟ้าค่ะ <laughs> แต่ไม่ได้ชอบสีฟ้า ชื่อน้ำฟ้ามาจาก มันแม่ตั้งให้เหรอ <laughs> เออ
ได้ถามแม่ปะ
ไม่ได้ถามแต่เหมือนแม่จะบอกว่าก็คือน้ำที่มาจากฟ้าก็เหมือนฝนนั่นแหละค่ะ แต่ว่าอยากให้มันเก๋ๆก็เลย <laughs> น้ำฟ้า
แอบมองเหรอ
ไม่ได้ เป็นพี่
พี่
น้องออกัส
<laughs> ไม่ใช่พี่ 24อ่ะ
สี่ปะหนู 20
พี่เกิด 39
หนูเกิด43
โห
4 ปี
4 ปี
เพราะว่าพี่กัสอายุเท่าพี่ชายหนู
ไอ้น้องรัก
จื้อ
ฟังเพลงแนวชิลๆสบายๆครับจะไม่ใช่แบบล็อกอะไรเงี้ยจะเป็นป๊อปมากกว่า
พี่กัสใส่เหรอ
สายป๊อปชิล
หนูฟังเคป๊อปค่ะ ชอบเกาหลี
ๆตอนนั้นไม่ได้คุยฮะไม่ค่อยได้คุยเพราะมันไม่มีซีนที่ต้องเข้าด้วยกัน
ไม่ได้คุยกันเลยตอนนั้นโนเลยค่ะ ใช่ไม่ค่อยได้เข้าด้วยกัน
ใช่
คืออาสี่ตอนนั้นแป๊บๆก็ตายแล้ว หมายถึงในบทนะ <laughs> ไม่ค่อยได้เจอกันพี่อยู่ที่
อ๋อไม่ค่อยได้เจอกันใช่นักแสดงมันเยอะด้วยอะไรเงี้ย
อีกที่หนึ่งนักแสดงเยอะ
น้ำฟ้าชอบกินทุกอย่างที่เป็นนม
อืมอืม
ชานมไข่มุกนี่ของโปรดเลย
สุดยอดมากใช่
นะแต่ก็พยายามลดให้ไม่หวานมาก
ก็เลยหวานน้อย
มันก็มีบ้างอ่ะก็คือจะตอบว่าไม่เลยมันก็ดูแบบว่า เด็กผู้ชายก็ต้องมีเล่นเกมจนดึกบ้าง
ความจริงไม่ความจริงแล้วหนูว่านะพี่ออกัสชอบนอนดึกเพราะว่านอนไม่หลับ
ใช่ใช่
นอนไม่หลับไม่ก็แทงสนุก
<laughs> รู้ด้วยรู้ด้วย
ตอบโนได้ไหมนะ ไม่ได้หรอกภาพมันฟ้อง
ต้องอธิบายไหม
ไม่ต้องหรอกหนูว่าเขารู้ ดูจากกางเกงตอนนี้ ชอบวงอะไรรู้ป่ะคะ
เอ่อ
วงอะไรที่เป็นเหมือนอะไร
บิ๊กแบง
อุ้ยไม่ใช่ เป็นแบบว่า
<laughs> พี่ไม่รู้จักเกาหลีวะ
เขาเรียกว่าอะไรนะเป็นสถาน เออเอา BTS ค่ะ
BTS <laughs> ขี้เกียจใบ้แล้วตอบได้เลยโอเค BTS
พูดไม่ถูกว่าเป็นอะไรเออสถานี
สถานี
ไม่หรอ พี่การ์ด
เฉยๆอ่ะ
อ๋อพี่การ์ดไม่ชอบถ่ายรูปพี่การ์ดชอบถ่าย story แน่เลย
อืม
มากกว่า
ไม่น่าถ่ายรูปเท่าไหร่ ขอเชื่อใจตัวเองที่มันบอกว่า รักเธอ ได้ไหม ไม่เร็วไปใช่ไหมเธอทั้งหัวใจ ของฉันเอาแต่เพ้อรักเธอกว่าใคร รักเกินจะห้ามใจจากเธอได้เลย
เย้ อุ้ยพอจังเลย
สุดท้ายแล้วนะครับขอฝากละครของเราสองคนด้วยแม่ครัวคนใหม่นะครับเป็น romantic comedy ที่เชื่อว่าทุกคน